สวัสดีครับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง ผม Dr. Hsieh ศัลยแพทย์หัวใจและทรวงอก ประจำโรงพยาบาลจางหัวคริสเตียนครับ ผมมีความยินดีที่จะนำเสนอ เทคนิคการผ่าตัดบายพาสหัวใจแบบแผลเล็ก หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า ซี เอ บี จี ก่อนอื่น เรามาคุยถึงแนวคิดเบื้องต้นสำหรับการผ่าตัดบายพาสหัวใจกันก่อนนะครับ โรคเกี่ยวกับหลอดเลือดทั้งหมด รวมถึงโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดหัวใจ สามารถรักษาได้ สาม วิธี การให้ยาเป็นตัวเลือกอย่างแรก เพราะสะดวกและปลอดภัย แต่อย่างไรก็ตามผลลัพธ์นั้นไม่ค่อยดีนัก ถ้าเราใช้หัตถการมากขึ้น เช่นการใส่สายสวน โดยการใส่บอลลูน หรือขดลวดตาข่าย ผ่านทางหลอดเลือดแดงที่ต้นขา หรือต้นแขน จะเป็นหัตถการที่ได้รับบาดเจ็บน้อย ในกรณีที่การใส่สายสวนไม่สามารถทำได้ หรือเกิดภาวะแทรกซ้อน เป็นข้อบ่งชี้ในการเปิดผ่าตัดทรวงอก เพื่อเปิดหลอดเลือดหัวใจโคโรนารีที่อุดตัน จึงเป็นหัตถการที่เรียกว่าการผ่าตัดบายพาสเส้นเลือดหัวใจโคโรนารี แม้ว่าหัตถการ ซี เอ บี จี จะต้องใช้การดมยาสลบและผ่าตัดผ่านทรวงอก แต่การผ่าตัดนี้ก็มีข้อดีมากกว่าการทำบอลลูนหัวใจ เช่นมีอัตราการเปิดเส้นเลือดที่อุดตันซ้ำต่ำกว่า และสามารถแก้ไขสิ่งผิดปกติที่หลอดเลือดโคโรนารีได้ทั้งหมด อีกทั้งมีประสิทธิภาพสูงกว่าในเคสที่มีความซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เส้นเลือดโคโรนารีไม่ดี และเมื่อติดตามในระยะยาว ยังมีอัตราการเกิดโรคหัวใจที่ต่ำกว่า และมีอัตราการรอดชีวิตยืนยาวกว่า อย่างไรก็ตาม ข้อเสียของหัตถการ ซี เอ บี จี เมื่อเทียบกับการทำบอลลูน คือเป็นการผ่าตัดที่มีการบาดเจ็บมาก และต้องพักฟื้นนานกว่าแบบทำบอลลูน และจะมีคุณภาพชีวิตที่แย่กว่าในระยะสั้น โดยเฉพาะช่วงหนึ่งปีหลังการผ่าตัด หลักการเบื้องต้นของหัตถการ ซี เอ บี จี คือการใช้หลอดเลือดเทียม รวมถึงหลอดเลือดแดง หรือหลอดเลือดดำเทียม และเทคนิคการเย็บแบบเชื่อมส่วนปลาย ไปยังเส้นเลือดโคโรนารีด้วยไหมโพลีน ขนาด เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ เทคนิคการเย็บแบบในรูปมีขนาดเพียง สองถึงสาม มิลลิเมตรเท่านั้น ดังนั้นในการผ่าตัด การเชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือดเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนและต้องใช้ฝีมืออย่างมาก และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเย็บด้วยเทคนิคนี้ในขณะที่หัวใจยังเต้นอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในการผ่าตัดนี้ เพื่อรับมือปัญหาการเต้นของหัวใจ ศัลยแพทย์จะเริ่มต้นใช้เครื่องหัวใจและปอดเทียม เพื่อทำหน้าที่แทนหัวใจ จากนั้นจะใช้ภาวะอุณหภูมิต่ำและสารละลายหยุดการเต้นของหัวใจ เพื่อที่จะทำให้หัวใจหยุดเต้นทั้งหมด หลังจากหัวใจหยุดเต้น ศัลยแพทย์จะทำการเชื่อมหลอดเลือดในหัวใจที่หยุดเต้น หลังจากที่ทำการเชื่อมเส้นเลือดเรียบร้อย ศัลยแพทย์จะทำให้หัวใจกลับมาเต้นอีกครั้ง ซึ่งต้องใช้เวลานานพอสมควรสำหรับหัตถการนี้ ในช่วงปี สองพัน ศัลยแพทย์ได้พัฒนาเครื่องมือยึดเกาะชนิดพิเศษที่จะยึดส่วนหนึ่งของหัวใจ เพื่อทำการเชื่อมหลอดเลือดโคโรนารี อย่างที่คุณเห็น อันนี้คือเครื่องยึดเกาะ ซึ่งใช้หลักการดูดสุญญากาศที่จะยึดเนื้อเยื่อรอบๆเส้นเลือดโคโรนารี ในหลักการนี้เราสามารถหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องปอดและหัวใจเทียม และลดระยะเวลาผ่าตัดลง รวมถึงลดการเปลี่ยนถ่ายเลือดด้วย หัตถการนี้เรียกว่า off pump cap หลังจากที่ยึดเส้นเลือดโคโรนารี เราสามารถที่จะเปิดเส้นเลือดโคโรนารีและทำการเชื่อมหลอดเลือด ด้วยเครื่องมือยึดเกาะหัวใจที่แตกต่างกัน เราสามารถที่จะยกส่วนอื่นๆของหัวใจมาทำการเชื่อมหลอดเลือดได้ รวมถึงผนังหัวใจด้านข้างสำหรับการเชื่อมเส้นเลือด โอ เอ็ม หรือผนังหัวใจส่วนล่างสำหรับการเชื่อมเส้นเลือด พี ดี เอ อย่างไรก็ตามในบางกรณีสำหรับคนที่หัวใจมีการทำงานแย่ การยกหรือการบีบส่วนของหัวใจ จะทำให้การบีบตัวของหัวใจแย่ลง ซึ่งทำให้เกิดการไหลเวียนโลหิตที่ไม่คงที่ในระหว่างผ่าตัดได้ และส่งผลให้เข้าถึงเส้นเลือดโคโรนารีส่วนปลายได้ยากขึ้น หรือเกิดการเปิดหลอดเลือดไม่สำเร็จ ขณะทำ Off Pump Cap ศัลยแพทย์บางท่านเริ่มที่จะใช้เครื่องปอดและหัวใจเทียม แทนการไหลเวียนเลือดที่หยุดลง และด้วยเครื่องมือยึดเกาะ พวกเขาสามารถเชื่อมเส้นเลือดส่วนปลาย และเชื่อมเส้นเลือดที่มีความยากมากกว่าปกติได้ โดยไม่ทำให้หัวใจหยุดเต้น หลังจากที่เสร็จการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดหัวใจโคโรนารีเรียบร้อย เครื่องหัวใจและปอดเทียมก็สามารถเอาออกได้เร็ว ไม่จำเป็นต้องรอการไหลเวียนโลหิตฟื้นตัว หลังจากที่หัวใจหยุดเต้น หัตถการผ่าตัดนี้เรียกว่า On Pump ในปัจจุบัน ซี เอ บี จี จะทำทั้ง Off Pump Cap หรือ On Pump Cap ผลลัพธ์ในระยะยาวนั้นเหมือนกัน ส่วนวิธีการผ่าตัดจะขึ้นอยู่กับการเลือกของศัลยแพทย์ อย่างไรก็ตาม วิธีการทั้งสองนี้ทำให้วิธีการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบดั้งเดิม นิยมลดลงสำหรับการศัลยกรรมทรวงอก ศัลยกรรมทรวงอกจะผ่าเปิดทรวงอก และสิ่งนี้ทำให้ระบบทั่วร่างกายเกิดการอักเสบ และจะทำให้เกิดแผลติดเชื้อได้ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยโรคอ้วน เบาหวาน ถุงลมโป่งพอง คนที่สูบบุหรี่ และผู้ป่วยที่มีโรคแทรกซ้อนหลายโรค ซึ่งทำให้เกิดการฟื้นตัวได้ช้า และทำให้แผลเกิดภาวะแทรกซ้อนหลายอย่าง หลังจากการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบดั้งเดิม การผ่าตัดเปิดกลางอก จะเกิดการเจ็บปวดโดยเฉพาะในช่วง สี่ถึงหก สัปดาห์แรก จากการเชื่อมกันของกระดูก ดังนั้นศัลยแพทย์จึงได้พัฒนาการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบแผลเล็ก เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบดั้งเดิม ศัลยแพทย์สามารถเข้าถึงหัวใจหรือเส้นเลือดโคโรนารีด้วยการเปิดผ่าตัดเข้าด้านข้างของทรวงอก ผ่านทางช่องว่างระหว่างซี่โครงซี่ที่สี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เส้นเลือด แอล เอ ดี ที่เป็นเส้นที่สำคัญที่สุดในกลุ่มเส้นเลือดโคโรนารี เส้นเลือดนี้เลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หลักการสำคัญทั่วไปในการทำ ซี เอ บี จี คือการเชื่อมเส้นเลือดลีมาไป แอล เอ ดี และระยะเวลาที่เส้นเลือดยังคงอยู่ได้ สิบ ปี มีโอกาสถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในส่วนของการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบแผลเล็ก การผ่าตัดเชื่อมหลอดเลือดลีมาไป แอล เอ ดี เป็นส่วนสำคัญที่สุด อย่างในรูปนี้เราเริ่มผ่าตัดเข้าทางด้านข้างของทรวงอกหลังจากผ่าตัดเปิดเข้าด้านข้างของทรวงอก เส้นเลือดลิมาจะวางอยู่ใต้เยื่อหุ้มปอดด้านซ้าย ในช่องว่างในเยื่อหุ้มปอด หลังจากเปิดเข้าสู่เยื่อหุ้มปอด เส้นเลือดลิมาจะสามารถขยับได้อย่างอิสระ หลังจากที่ทำให้เส้นเลือดลิมาขยับได้อย่างอิสระ เราจะเปิดเข้าสู่เยื่อหุ้มหัวใจ และเราก็จะสามารถเห็นเส้นเลือด แอล เอ ดี ที่อยู่ใต้แนวผ่าตัดด้านข้างทรวงอก และเราก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือยึดเกาะใน Off Pump Cap เพื่อยึดเส้นเลือด แอล เอ ดี ไว้ที่ส่วนหนึ่งของหัวใจ จากนั้นเราจะผ่าเปิดเส้นเลือด แอล เอ ดี เราจะทำการเชื่อมเส้นเลือดจากลิมาไป แอล เอ ดี เพราะพื้นที่ในการเข้าถึงที่จำกัด การช่วยจากผู้ช่วยจึงถูกจำกัด ดังนั้นฝีมือของศัลยแพทย์จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก คุณจะเห็นว่าเราผ่าตัดเชื่อมหลอดเลือดได้สมบูรณ์ ถ้าเราผ่าเปิดด้านข้างทรวงอกไปทางด้านข้างมากขึ้น เราสามารถที่จะทำการเชื่อมเส้นเลือดอื่นๆของหัวใจได้ รวมถึงเส้นเลือด diagonal หรือ โอ เอ็ม หรือผนังด้านข้างของหัวใจ และยิ่งกว่านั้น เรายังสามารถทำหัตถการเส้นเลือด พี ดี เอ ในผนังหัวใจส่วนข้างได้ด้วย ด้วยขนาดจากเส้นเลือดลีมา เราสามารถที่จะใช้เส้นเลือดดำซาฟินัส หรือเส้นเลือดแดงเรเดียล เป็นหลอดเลือดเทียม ที่จะทำการเชื่อมเส้นเลือดจากเส้นเลือดลีมา และเรายังสามารถที่จะเชื่อมหลอดเลือดไปยังเส้นเลือดอื่นของโคโรนารี รวมถึงเส้นเลือด diagonal โอ เอ็ม หรือ พี ดี เอ ถ้าต้องการใช้เครื่องหัวใจและปอดเทียม เราสามารถที่จะใช้เส้นเลือดแดง หรือเส้นเลือดดำที่ขาเป็นตัวเชื่อมกับเครื่อง อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างจากการใช้เส้นเลือด Right Axillary เป็นตัวเชื่อมกับเครื่องในการผ่าตัด ซี เอ บี จี แบบดั้งเดิม ในท้ายสุดแผลของการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบแผลเล็ก จะมีขนาดเล็กกว่าแผลจากการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบดั้งเดิมอย่างมาก ในบางกรณีเส้นเลือดลีมาไม่สามารถใช้ได้ เราสามารถที่จะทำการเปิดหลอดเลือดโดยการเชื่อมเส้นเลือดซับเคลเวียน เส้นเลือด axillary แทนได้ โดยใช้เส้นเลือดดำซาฟินัสเป็นหลอดเลือดเทียม และเปิดเส้นเลือดแดงซับเคลเวียนเป็นทางเข้า และทำการเชื่อมเส้นเลือดลิมาผ่านทางผ่าตัดเข้าทางด้านข้างทรวงอก วิธีการนี้เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบแผลเล็ก แผลสุดท้ายของวิธีผ่าตัดแซคแคปเป็นแบบนี้ แผลหนึ่งอยู่แถวกระดูกไหปลาร้า และอีกแผลอยู่ด้านข้างของทรวงอก ในกรณีอื่นๆ เนื่องจากเส้นเลือด แอล เอ ดี คือเส้นเลือดที่มีความสำคัญที่สุดในการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบแผลเล็ก ดังนั้นการเชื่อมเส้นเลือดลีมาไป แอล เอ ดี จึงให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เราสามารถที่จะทำการเชื่อมเส้นเลือดลีมาไป แอล เอ ดี ด้วยการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบแผลเล็ก และเปิดหลอดเลือดแดงหัวใจอื่นๆ โดยใช้สายสวน ซึ่งทำโดยอายุรแพทย์หัวใจ หัตถการนี้เรียกว่า การผ่าตัดเปิดหลอดเลือดหัวใจแบบผสม การผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบแผลเล็กนั้นทำกันอย่างกว้างขวางทั่วโลกในโรงพยาบาลเฉพาะทาง และนี่คือผลลัพธ์ของคนไข้ สี่ร้อยห้าสิบ รายของอเมริกาในปี สองพันเก้า คุณจะเห็นว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบ และมีภาวะการทำงานของหัวใจได้ปานกลาง เฉลี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และผู้ป่วยเป็นเส้นเลือดอุดตัน สอง เส้น แทนที่จะเป็น สาม เส้นเหมือนในการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบดั้งเดิม เคสส่วนใหญ่จะได้รับการเชื่อมหลอดเลือดเทียม สอง เส้น และมีผู้ป่วยเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่ต้องใช้เครื่องหัวใจและปอดเทียม ส่วนใหญ่สามารถทำ off pump แคป ได้ ด้วยผลข้างเคียงที่ต่ำ หรือโอกาสเกิดการผ่าตัดซ้ำที่ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ มีรายงานว่าการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบแผลเล็ก มีผลลัพธ์ที่เข้าได้กับศูนย์ที่มีประสบการณ์ในการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดด้วยวิธีปกติ อย่างไรก็ตาม การผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบแผลเล็กจะมีข้อเสียเปรียบอยู่บ้าง เช่นการเข้าถึงส่วนที่เฉพาะบางส่วนของหัวใจ การที่ต้องเปิดหลอดเลือดทั้งหมดของหัวใจ หรือเส้นเลือดโคโรนารีคุณภาพไม่ดียิ่งไปกว่านั้น ถ้าผู้ป่วยมีหัวใจและปอดไม่แข็งแรง การดมยาสลบจะยิ่งทำให้อาการแย่ขึ้น และเนื่องจากเราทำการผ่าตัดเข้าทางด้านข้างทรวงอก ปอดทางด้านซ้ายจะยิ่งแย่ ถ้าเทียบกับการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบดั้งเดิม ที่เปิดกลางอก ในปัจจุบัน เราแนะนำให้ทำการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบแผลเล็ก ในผู้ป่วยความเสี่ยงต่ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเส้นเลือดโคโรนารีส่วนหน้า ด้วยการเชื่อมหลอดเลือดลีมาไป แอล เอ ดี ในบางกรณีด้วยข้อห้ามในการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบดั้งเดิม เช่นภาวะหลอดเลือดแดง ascending aorta แข็งรุนแรง คนที่มีความเสี่ยงสูงสำหรับการผ่าตัดเปิดกลางอก เช่นเคยมีติดเชื้อในทรวงอก หรือเคยฉายแสง ซึ่งจะทำให้เกิดผังผืดจำนวนมากรอบๆหัวใจ การผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบแผลเล็กจึงเป็นตัวเลือกหนึ่งตามประสบการณ์ของโรงพยาบาลจางหัวคริสเตียน เราทำการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบแผลเล็ก ด้วยเครื่องดาวินชี หรือหุ่นยนต์ผ่าตัดสำหรับการเก็บตัวเส้นเลือดลีมามาใช้ หลังจากเก็บเส้นเลือดลีมามาได้แล้ว เราจะทำการเชื่อมหลอดเลือดลีมาไป แอล เอ ดี และเราจะใช้เส้นเลือดแดงเรเดียลเป็นหลอดเลือดเทียมสำหรับเป็นตัวจบการเชื่อม จากเส้นเลือดแดงลีมา และเรายังทำการเชื่อมเส้นเลือดอื่นๆด้วย เช่น Diagonal โอ เอ็ม หรือ พี ดี เอ และเส้นเลือดภายในอื่นๆ เรามีเคสประมาณ สิบถึงสิบห้า เคสต่อปี สรุปนะครับ ในส่วนของการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบแผลเล็ก เราทำการหัตถการเปิดผ่าตัดเข้าด้านข้างซ้ายของทรวงอก แทนที่จะเปิดผ่าตัดกลางอก การเชื่อมเส้นเลือดลิมาไป แอล เอ ดี เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และสามารถหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวกับทรวงอกได้ อย่างไรก็ตาม เพราะเป็นการทำในพื้นที่การเข้าถึงที่จำกัด จึงต้องใช้ฝีมือเป็นอย่างมากในศูนย์ที่มีความเชี่ยวชาญ มันให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกับการผ่าตัดเปิดหลอดเลือดแบบปกติ